กอไก่ ขอไข่ คอควาย งองัว จอจอก ชอเจือ ชอช้าง ยอยุง ดอเด็ก
ตอตา
ทอถง ทอทุง นอนกลูกบอแบ้
ป
ปอปลาพอพึ่งฟอผล พอผูพอพายมอแม่โอ้ยเปอยจะขี่หลังแม่
ยอยา
ลอละคัง
ลอลิง วอวี
เออเอเปย
หอหานอ
อโอ
ฮอเฮือนโอ้ยเก่ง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 ให้รางวัลให้รางวัลให้
กันหารางวัลกัน โอ้ย
เก่ง
เอารัวลูกรัว
เก่งเลยเก่ง
โอ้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 สวดมนต์เหรอมัน
อ๋อฮะมันไวเพื่อกับท่านนะลูกเนาะโอ้ยลูกชายพ่อเฮียนเก่ง
หนึ่งสองเออเออเออหก
เจ็ด
เจ็ดแปด
เก้า
เก้า
สิบ
สิบเอ้ยเก่ง
เก่งเก่ง
อ่ะนับไหมนับไหมลูก
นับนับหนึ่
หนึ่งสองเอาไหมเอาไหมได้บ่เอ
ง
หนึ่งสองสาม
เออ
สี่
เออ
ห้า
หก
เจ็ด
เออ
แปดเก้า
เออ
สิบ
เอ้ยเก่ง
หนึ่งสอง
สี่ห้าหกเจ็ด
แปดเก้าสิบ
สิบแหมชมเชยตัวเอง
ให้แม่หอมให้แม่หอมเตรียม
โอ้ไวแท้สบายดีสบายดีงามๆสบายดี โอ้ยเอาบอลไหม
ไข่
พ่อคายผู้เบิ่งบ๊ายบายโอ้โอ้โอ้
คอควาย
พ่อควยเอาเฮียหนังสือได้ไหมเฮียหนังสือได้ไหมงองัว
กอก
จอจอก
กะเชือ
สอเสือ
อากา
ซอสา
สอช้าง
กะดู
ยอยุง
โดเก
ดอเด็ก
กะกะ
ตอตา
กะกึ่ง
ตอทงเฮ้ยเฮ้ย
กะกึ่ง
ทอทุง
ทับ
โดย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 เดี๋ยวพอแป๊บเดี๋ยวพอแป๊บ
เออมันที่ทับน้อง ทับเปิดได้
บอแบ
บาเบกะกะ
ปอปลา
กะปุง
พอพึงนับมือนับมือ
กะตุน
พอขน
กะปู
พอผู้
กะไก่
พอไพ
ดอแมว
มอแมว
ดอ
ยอยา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 เฮ็ดอ่านหนังสือ
ละกัง
รอระฆัง
เนอกิน
รอลิงเอา.